เราจะมาเปลี่ยนออฟฟิศโฉมเก่าของเราหน้าตาแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ครับ เพื่อนๆเคยฝันอยากมีออฟฟิศเป็นของตัวเองไหมครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีออฟฟิศสวยๆเป็นของตัวเองเนาะให้มันเป็นที่ที่เราสามารถนั่งทำงานได้สังสรรค์กับเพื่อนรับแขกพักผ่อนและที่สำคัญเนี่ยออฟฟิศของผมมันจะต้องหน้าตาดีครับ สภาพออฟฟิศตอนนี้ของเรานะครับต้องบอกเลยว่าเลยคำว่าสวยมาไกลมากแล้วครับเพราะด้วยความที่เราอยู่กันเองแบบหอชายล้วนเนาะทำให้ออฟฟิศของเรามันอาจจะขาดความ organize ไปพอสมควรเลย บวกกับความ mix and ไม่ match นะครับของชุดเฟอร์นิเจอร์ที่เราได้มารวมไปถึงของเล่นของแต่ละคนด้วยทำให้ธีมรวมๆของห้องเนี่ยมันอาจจะดูสับสนปนเปไปนิดนึง
อย่างนี้เป็นต้น
ออฟฟิศเราก็อยู่กันมาประมาณ 3 ปีแล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย มีเก้าอี้ที่เปลี่ยนไปแต่ก่อนมันเป็นตัวนี้นะฮะแต่ว่าสภาพมันไปแล้วไอ้เก้าอี้แบบนี้ มันชอบขายว่ามันมี lumbar support ใช่ป่ะแต่แม่งไม่มีส้นตีนเลยนะมึงดูดิ
ลำบาตรงไหนวะ
แม่งมีแต่ลำบากกันเนี้ยตอนแรกใช้อันนี้แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ เพราะว่าอันนี้มันเสียวไปหน่อยดูดิเป็นแบบว่า360องศาสามารถโยกได้
โอ้โหมันไงเฮ้ยมันนอนได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นเก้าอี้ปรับนอนขึ้นไปทำงานได้แล้วปรับนอนได้แต่มีบางครั้งมันจะเหวอนิดนึงบางครั้งพอเวลานอนแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ แต่ก็ของ <laughs> นี่ของนิพิษเฮียพิโนคิโอ
โอ้โห นี่คือเก้าอี้ที่นิพิษบอกว่าเขาจะเอามาใช้แก้ปวดหลัง
ถูกต้อง
มันหายเหรอวะ
หายไปเลยหลังอ่ะ <laughs> พอเราอยากจะปรับธีมของห้องให้มันไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราอาจจะต้องโละทุกอย่างออกหมดใช่ครับผมหมายถึงทั้งหมดทั้งผนังทั้งพื้นทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ทั้งหมดเลยจริงๆ
ตอนนี้เหตุการณ์ตอนนี้มันมี
ตอนนี้ประมาณ100 กว่าๆนะครับผมตอนนี้ทุกคนได้ซองแฝดแล้วเหลือแค่สติ๊กเกอร์สองใบนี้
ไม่มีทาง เนี่ย
ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงพร้อมแล้วดูนะครับพร้อมนะครับ
ผมยอมได้เลยพี่ ผมยอมได้เลยจริง
พร้อมกันแล้วดูพร้อมกัน 3
3 2
อ่ะพอพูดว่าต้องโละออกทั้งหมดเนี่ยมันก็แอบใจหายเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆแล้วออฟฟิศเนี้ยเป็นออฟฟิศที่พวกปิ๊งเนี่ยย้ายเข้ามาตั้งแต่ปี 2018 และสมัยที่โควิดยังไม่มาด้วยซ้ำตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเจ้าของเก่าเนี่ยเขาจะเอาห้องเนี้ยไว้เป็นห้องขุดบิตคอยน์หรือว่าเป็นเหมืองบิตคอยน์ไอเราพอย้ายเข้ามาเช่าต่อเนี่ยก็ต้องทำผนังกันใหม่กั้นห้องกันใหม่เพราะว่าสภาพเก่ามันแอบเน่าอยู่พอสมควรเอาไว้ถ้าอยากฟังเรื่องนี้เดี๋ยวเราเล่ารายละเอียดให้ฟังในคลิปถัดไปแล้วกัน โอเคเรามาเริ่มกันเลยพอเราตัดสินใจจะเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็ต้องมี plan เนาะโดยที่เราจะเปลี่ยนหลักๆเนี่ยมีอยู่3ส่วนด้วยกันก็คือ พื้นผนังแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เท่าที่บอกมาเนี่ยเหมือนจะดูไม่เยอะนะครับใช่ครับไม่เยอะเลยเงินในบัญชีของเราเนี่ยครับไม่เยอะเลยเพราะจากที่เราดูงบประมาณคร่าวๆแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องใช้ประมาณ 3-4 แสนบาทได้ในการ renovate ครั้งนี้ไม่ทำแม่งแล้วดีไหมอ่ะปิดคลิปหลอกนะครับทุกคนใจเย็นๆเอาวะตัดสินใจแล้วทั้งทีก็ต้องทำให้มันสุดเรื่องแรกก็คงต้องเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับผมให้นีน่าผู้ซึ่งเป็น interior ชั้นเยี่ยมมาออกแบบให้นะครับให้เขาขึ้น 3D ให้ซึ่งหน้าตาที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะพยายามทำให้เหมือนสิ่งนี้ให้ได้มากที่สุดต้องขอบคุณนีน่ามากๆนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นความฝันครั้งนี้ ต่อมาสิ่งที่เราทำก่อนเลยก็คือ scout หาเฟอร์นิเจอร์ที่คิดว่าใกล้เคียงกับ 3D ของเราที่สุดซึ่งจาก EP ที่แล้วเพื่อนๆน่าทราบกันดีนะครับว่าเราไปจัดเฟอร์นิเจอร์มาจากที่ไหนที่นั่นคือ modernform นั่นเอง สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ workspace เนาะเพราะว่ามันคือออฟฟิศ นั่งทำงานแล้วสบายนั่งทำงานแล้วมีความสุขเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพงานออกมาดีด้วยซึ่งสิ่งที่เราจัดมาเนี่ยก็มีโต๊ะ limber ปรับระดับได้อันเนี้ยก็จะเป็นโต๊ะทำงานของปิงโต๊ะทำงานใหญ่รุ่น Cosmos 4 ที่นั่งเป็นโต๊ะทำงานของน้องๆเก้าอี้ทำงานของ modernform ทั้ง series16 แล้วก็ 16s รวมทั้งหมด 4 ตัวซึ่งราคามันก็แพงเอาเรื่องอยู่รวมๆกันแล้วแต่ถ้าถามว่าทำไมต้องซื้อโต๊ะแพงๆเก้าอี้แพงๆมาใช้ด้วยอย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะครับเราใช้โต๊ะกับเก้าอี้แบบราคาประหยัดราคาถูกมาตลอดซึ่งคุณภาพมันก็ถูกตามราคาสุดท้ายวันหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับไม่เปลี่ยนเก้าอี้ก็ต้องเปลี่ยนหลังของเราอันนี้เลือกเอาได้นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าลงทุนเราคุ้มค่าที่สุดตั้งแต่ทำออฟฟิศมาแล้ว
โซฟามันคือ character ของแต่ละคนนะครับ ว่าแบบแต่ละคนน่ะจะใช้โซฟาในรูปแบบไหน ไม่มีผิดไม่มีถูก บางคนชอบแข็ง บางคนชอบอ่อน ชอบย้วย ชอบเท่ ถ้านั่งแล้ว10 นาที แล้วรู้สึกว่ายังถูกใจกับมันอ่ะ มันก็คือใช่
ผม2 ชั่วโมงแล้วยัง move on ไม่ได้เลยตอนนี้
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับโดนพี่ต้นป้ายยาอย่างรุนแรงบวกกับเรากำลังหาโซฟาใหม่ในห้องอยู่พอดีเลยเพราะว่าตัวเก่ามันคับห้องไปนิดนึงเราก็เลยได้โซฟาสีเขียวเหนียวซับตัวนี้มานะครับราคาป้ายจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่าบาทก็แอบแพงอยู่เหมือนกันแต่โชคดีช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงลดราคาทำให้ราคามันเหลือแค่ประมาณ 40,000 กว่าบาทและก็ที่สำคัญคือมันเหลือตัวสุดท้ายแล้ว
ซื้อโซฟาตัวละแสนกลับบ้านแล้ว
แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับถ้าเกิดว่านับเรื่องคุณภาพแล้วก็ดีไซน์ของตัวสินค้าแล้วเนี่ยผมคิดว่าการที่ยอมจ่ายกับสินค้าที่อยู่กับเราได้อีก 5-6 ปีเนี่ยมันถือว่าคุ้มเหมือนกันนะ
One and only
ของส่วนอื่นๆที่เราได้มานะครับก็จะเป็นของที่เราได้มาจากอิเกียซึ่งเราก็ใช้เวลาหากันอยู่สักพักใหญ่เลยนะครับ โดยหลักๆที่เราได้มาจากอิเกียก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งนิดหน่อยนะครับเช่นหมอนโคมไฟชั้นวางของชั้นเจาะผนังอะไรประมาณนี้ อีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชั้นใส่ความสุขของเรา <laughs> อันนี้เป็นชั้นล้อเลื่อนนะครับของ The Rust Factory เป็นเหมือนแบบมินิบาร์เมื่อยามพระอาทิตย์ตกดินชั้นนี้จะออกมาทำหน้าที่ของมัน <laughs> ตามที่ทุกคนเข้าใจนะครับของอีกชิ้นหนึ่งที่เราได้มาจากที่นี่นะครับก็จะเป็นโซฟาเล็กสีกรมอันนี้ครับจะบอกว่ามันน่ารักมากๆแล้วก็กระทัดรัดทำให้ห้องเนี่ยมันไม่ดูแน่นจนเกินไป มาที่เรื่องของ lighting กันบ้างดีกว่าอันเนี้ยเราเลือกอยู่นานมากๆเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นส่วนของโครงสร้างเนาะซึ่งต้องทำเป็นแบบอย่างแรกๆเลยเพราะว่าส่วนตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไฟที่เป็นไฟฝ้าหรือว่าไฟที่ติดบนเพดานเพราะว่ามันทำได้แค่ส่องสว่างอย่างเดียวเลยแล้วก็แสงมันค่อนข้างแข็งซึ่งอาจจะทำให้บรรยากาศมันดูน่าเบื่อเวลาทำงานนะครับเราก็เลยจับเปลี่ยนให้หมดเลยเริ่มจากไฟ4ดวงนี้เพราะว่ามันเป็นไฟที่เอาไว้ทำให้ห้องมันไม่มืดผมเปลี่ยนเป็นหลอดแบบนี้ ที่มันสามารถเปลี่ยนไฟได้3สีโคตรเท่บอกเลยว่าเวลาทำงานอ่ะเราก็ใช้ไฟที่เป็น cool white นะครับหรือว่าเวลาชิลๆเราก็ใช้ warm white หรือเวลาหาของเก็บของเราก็ใช้แบบ daylight ให้มันแบบขาวๆไปเลยซึ่งลักษณะการเปลี่ยนแสงอ่ะก็คือแค่สับสวิตช์ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดมันก็จะไปตามแสงของมันที่สำคัญคือมันจะได้แสงที่ค่อนข้าง soft นะครับเพราะว่ามันมี diffuser อยู่หน้าไฟเหมือนกันแล้วก็หลอดไฟทุกดวงบนฝ้าเนี่ยเป็นไฟ LED เนาะช่วยประหยัดพลังงานเข้าไปอีกส่วนหลอดยาวตรงกลางก็คล้ายๆกันเลยนะครับเป็นไฟแบบปรับได้3สีซึ่งทั้ง2แบบนี้เราได้มาจากไทยวัสดุไฟดวงต่อมาที่ผมชอบมันมากๆเลยนะครับก็คือไฟที่ผมไปกดมาจาก Lazada นั่นเองมันคือ Yeelight นะครับตระกูลเดียวกับไฟ Xiaomi นะครับซึ่งโต๊ะทำงานเนี่ยถ้าไม่มีไฟ top light เนี่ยมันจะมืดมากๆเราก็เลยจัดไฟตัวนี้มาสิ่งที่มันเจ๋งอ่ะคือมันสามารถส่องสว่างได้2ทิศทางทั้งด้านบนและด้านล่างซึ่งด้านล่างที่ส่องลงมาบนโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นโหมด CCT นะครับหรือว่าสามารถปรับได้ทั้งความสว่างแล้วก็อุณหภูมิสีของแสงได้ถ้าเราอยากจะให้มันไปทางสีส้มก็ปรับได้ถ้าอยากจะให้ไปทางสีขาวก็ปรับได้ส่วนไฟด้านบนที่ส่องขึ้นฝ้าเนี่ยก็จะเป็นไฟ RGB ปรับแสงได้ที่สำคัญคือมันปรับสีได้จะเอาสีอะไรก็ได้เลยอันเนี้ยมันก็จะทำให้การทำงานของเรามันไม่น่าเบื่อเนาะแล้วก็จริงๆถือว่าเป็นแบบ accent light ของห้องทั้งห้องเลยก็ว่าได้ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันสามารถปรับได้ผ่านแอปพลิเคชันเลยส่วนไฟติดผนังทั้ง2ดวงนี้นะครับก็มาจาก IKEA อันนี้เท่มากๆเลยคือเราเอาไว้ใช้ส่องพวก artwork หรือว่ากรอบรูปอะไรต่างๆที่เราเอามาแปะบนผนังเพื่อเพิ่ม inspiration ในการทำงานไปอีกด้วยแต่ว่ายังใส่ไม่ครบนะใส่ได้บางอย่างเพราะว่าเอาจริงๆมันก็แอบแพงอยู่เหมือนกัน อ่ะของใหม่มาแล้วก็ได้เวลายกของเก่าออกนะครับขั้นตอนนี้เรียกว่าเป็นขั้นตอนที่โคตรวุ่นวายเลยเพราะว่ามันอยู่กันมานานเนาะของมันค่อนข้างเยอะ
มีทุกอย่าง
คืออะไรวะเนี่ย
ยกเว้นของที่จำเป็น <laughs> หมูหยองยังมีเลยอะ
ระหว่างการย้ายเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์งานไปด้วยนะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้การย้ายคอมเนี่ยมันยากลำบากมากคือไหนจะเรื่องประกอบจอใหม่หรือว่าแบบปัญหาสายไฟที่พันกันยุ่งเหยิงเหมือนแบบชีวิตของผมในตอนนี้
เอ้ย ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยอ่ะแม่งเหมือนมีทาซานอยู่ใต้โต๊ะเลยว่ะ <laughs> นี่ทาซานมาแม่งโหนะวู้
เอาล่ะอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์และสถานที่ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วได้เวลาเริ่ม renovate กันแล้วครับ ก่อนจะเริ่ม renovate นะอยากจะแนะนำตัวละครเพิ่มอีก2คนผู้อยู่เบื้องหลังภารกิจนี้นะครับคนแรกก็คือป้าหนูซึ่งเป็นทั้งแม่บ้านแล้วก็เป็นทั้งหมอนวดของเราป้าหนูเนี่ยบอกเลยว่าก่อนที่เราจะมี ergonomic chair เนี่ยคนคนนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเขาบรรเทาอาการปวดหลังให้กับชาว
เข่งขัด
GMOS ทุกๆวันนะครับคนต่อมาคือพระเอกของงานนี้เลยก็คือช่างนิคมและก็เมียของช่างนิคมนั่นเองช่างนิคมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรเดียช่างไฟช่างไม้ช่างน้ำช่างแม่งเรียกว่าแค่โอนเงินให้เขาอย่างเดียวนะครับเขาก็สามารถสร้างบ้านได้ทั้งหลังเลยมั้งภารกิจ renovate ครั้งนี้เนี่ยเราก็ brief ช่างนิคมตามที่เราต้องการโดยหลักๆก็จะมีการปูพื้นไม้ทาสีผนังเจาะของตกแต่งแล้วก็ติดไฟเพดานใหม่นะครับงานโครงสร้างทั้งหมดบอกเลยว่าใครที่กำลังทำห้องใหม่นะแนะนำให้เริ่มทาสีผนังก่อนแล้วก็ต่อด้วยทำพื้นเพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของพื้นมากแต่จะบอกเลยว่าถ้าพื้นสวยทุกอย่างที่เอามาใส่ในห้องเนี่ยมันจะสวยยิ่งกว่าเดิม
ดูที่พื้นนะฮะสิ่งที่ช่างทำ ดูที่พื้นฝั่งนู้นที่ผมทำ
นั่นไงสีล้น สีล้น
หลังจากที่เราปูพื้นแล้วก็ทาสีเสร็จเนี่ยเราก็เริ่มเอาของมาลงเลยซึ่งของที่เราสั่งไปกับ modernform เนี่ยเขาก็ทยอยมาส่งพอดีพี่ๆเขาก็เอารถมาส่งถึงบ้านเลยนะครับพร้อมกับพี่ๆช่างหลายๆคนนะครับเพื่อมาช่วยกันประกอบโต๊ะประกอบเก้าอี้ให้เรียบร้อยนะครับเรียกว่าประหยัดแรงพวกเราไปได้พอสมควรเลย จากวันแรกในการทำโปรเจกต์นี้นะครับถึงวันนี้เนี่ยเราก็ใช้เวลาไปประมาณเกือบๆ2เดือนเนาะและในที่สุดสตูใหม่ที่เราตั้งใจออกแบบและก็สร้างสรรค์มันขึ้นมาก็เสร็จสมบูรณ์หลักๆเนี่ยเราก็จะยึด layout ห้องแบบเดิมเอาไว้นะครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้ใหญ่มากซึ่งเราจะแบ่งโซนออกเป็น3โซนก็คือโซนโต๊ะทำงานของปิ๊งโซนโต๊ะทำงานของกรนิพิษแล้วก็นัน แล้วก็โซนรับแขกหรือว่าโซนนั่งเล่นแต่ละโซนเนี่ยเราก็คำนึงถึงการใช้งานเป็นหลักเลยนะโดยโซนแรกของปิ๊งเนี่ยก็หลักๆจะมีโต๊ะ limber ที่เอาไว้สำหรับตอนทำงานคุยกับลูกค้าประชุมหรือว่าเวลาใช้ความคิดต่างๆหรือเวลาที่เราเมื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถปรับระดับให้โต๊ะมันสูงขึ้นแล้วก็ยืนทำงานได้ด้วยแล้วก็หายปวดหลังด้วยนะเอาจริงๆแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบในโต๊ะตัวนี้มากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของ wireless charger แม่งโคตรเท่คือเราแค่กดลงไปทีเดียวมันก็แบบ pop up ขึ้นมามีทั้ง wireless charger ที่ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยมีที่เสียบ USB แล้วก็มีที่เสียบปลั๊กนะครับเอาไว้แบบเสียบปลั๊กชาร์จ MacBook อะไรประมาณนี้ถัดมาไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือเก้าอี้นั่นเองคือรูปทรงมันอะสะกิดใจเรามาสักพักแล้วเพราะว่า ดีไซน์ที่มันถูกโฉลกกับเรามากๆ คือเราเป็นคนให้ความสำคัญกับรูปทรงพอๆกับฟังก์ชันการใช้งานอยู่แล้ว เรียกว่าเรามันสายเด็กทำทรง เอางี้ดีกว่า แล้วพอมาเจอเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยคือมันมาทั้ง2อย่างเลย เราก็เลยไม่ลังเลที่จะจิ้มมันมา4ตัว ส่วนอื่นๆในโซนของปิ๊งนะครับก็จะมีผนังที่ทาสีใหม่เป็นสีเทาดำแล้วผนังส่วนหนึ่งที่ปูด้วยไม้ก๊อกอันนี้เอาไว้สำหรับติดพวกรูปความทรงจำต่างๆหรือว่าแขกที่มาเยี่ยมเราหรือว่าไอเดียต่างๆนะครับส่วนอื่นๆนะครับก็เจาะไฟแล้วก็ชั้นวางติดกรอบรูปกับผนังแล้วก็เอาตู้เอกสารมาวางเสริมนะครับเพราะว่ากระดาษเยอะมากแล้วก็เอกสารเยอะมากจริงๆมาในส่วนของโซนทำงานอีกโซนหนึ่งกันนะครับโซนนี้เราจะเป็นโต๊ะใหญ่โต๊ะเดียวเลยสำหรับ station การทำงานของทั้ง4คนซึ่งแต่ละ station น่ะจะบอกเลยว่ามันค่อนข้าง clean มากๆเพราะว่ามันถูกแบ่งสัดส่วนเอาไว้ให้ใช้แค่4คนแล้วแต่ละคนน่ะก็จะมี cable management ของตัวเองนะครับเรียกว่าสามารถใส่ปลั๊ก3ตาหรือว่าปลั๊กพ่วงลงไปตรงนั้นได้เลยแล้วก็สายทุกสายเนี่ยมันก็จะถูกลายลงไปกับขาโต๊ะตรงกลางนะครับซึ่งเป็นที่ service สายไฟอยู่แล้วแล้วก็วิ่งลงพื้นนะครับการที่มีโต๊ะแบบนี้บอกเลยว่ามันทำให้บรรยากาศมันสะอาดขึ้นเยอะมากๆนะครับใครที่ทำโฮมออฟฟิศหรือว่าโต๊ะทำงานของตัวเองที่เป็นโต๊ะตัดต่อจะเข้าใจดีเลยว่าทั้งฝุ่นทั้งความยุ่งเหยิงทั้งการเตะสายไฟ มันจะอยู่ในชีวิตของพวกคุณทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดมีโต๊ะที่สามารถ manage ได้แบบนี้บอกเลยว่าปัญหาตรงนั้นนะมันหายไปเลย มาที่โซนสุดท้ายนะครับก็คือโซนรับแขกหรือว่าโซนนั่งชิลของเรานั่นเองโซนนี้เราก็ยังคง layout ไว้คล้ายๆเดิมนะด้วยการที่เราวางทีวีไว้ติดกับผนังฝั่งหนึ่งตามด้วยโซฟาสีเขียวเหนียวซับของเราแล้วก็เอาพวก prop พวกหมอนมาตกแต่งนิดๆหน่อยๆสุดท้ายแล้วก็เอาโซฟาเล็กแล้วก็คอนโซลทีวีเนี่ยที่เรามีอยู่แล้วนะครับเอามาเซตก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ บอกเลยว่านี่คือการทำห้องจริงๆของผมแบบครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับตั้งแต่ออกแบบรวมถึงแบบเอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่ทำโครงสร้างห้องใหม่บางส่วนอะไรอย่างนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่กำลังอยากจะแต่งห้องใหม่อยากจะทำแบบโฮมออฟฟิศอยากจะทำแบบโฮมสตูดิโออะไรแบบนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้แล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณทาง modernform เนาะที่ช่วยเราหลายๆอย่างเลยทั้งเครื่องไม้เครื่องมือทั้งให้ความรู้นะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์หลายตัวรวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับที่ทาง modernform เขาก็ support เราใครที่อยากจะเริ่มแต่งห้องนะแนะนำให้ลองไปเดินดูโชว์รูมของเขานะครับก็จะมีอยู่2ที่ด้วยกันก็คือโชว์รูมใหญ่อยู่ที่ศรีนครินทร์นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งจะอยู่ที่สุขุมวิท 49 นะครับใครใครจะไปทางไหนก็ไปเลยอยากให้ลองไปเดินดูนะเพราะว่ามันได้ไอเดียอะไรใหม่ๆจริงๆส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนาะแนวแต่งห้องทำบ้านแบบ อันนี้อาจจะไม่ได้แบบเหมือนสิ่งที่เราเคยทำมาทั้งหมดนะครับ อันนี้เราทำเพื่อแบบ satisfy ตัวเองแบบล้วนๆเลย เพราะว่าปิ๊งเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากเห็นห้องสวยๆเนาะ บรรยากาศการทำงานดีๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ประมาณนี้ออกมาอีกเรื่อยๆ ส่วนใครที่มีคำถามนะครับในเรื่องของการทำห้องก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และปิ๊งจะเป็นคนตอบเอง เพราะว่าเราทำกันเองแทบจะทุกอย่างเลยนะ เรื่องฟงเรื่องไฟเราเลือกกันมาเองหมด แล้วก็มาเจาะกันเองอะไรเอง ช่างนิคมก็มาเป็น lead ดีกว่านะครับ ก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้ งั้นเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน EP หน้าหรือว่าห้องหน้าครับผม บ๊ายบาย